สวัสดีในสวนครัว และสวนคาพี่น้อง นี่คืออีกต้นหนึ่งที่เขาปลูกไว้เป็นพืชผักสวนครัว นี่ค่ะ ของแท้และดั้งเดิมด่างยักษ์หนองบัวลำพูเด้อพี่น้อง แล้วก็อีก เพจหนึ่งคือ นอกบ้านนาค่ะ พันข่าหนองบัวลำพู นี่ที่เห็นอยู่นี่เด้อค่ะปลูกอุดมสมบูรณ์ค่ากว่านี่ เบิ่งพี่น้องความใหญ่บ่ใหญ่บ่ล่ำมึงใหญ่บ่ เนี่ยค่ะ ถ้าเลี้ยงดีๆก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง แต่ระวังดีๆเด้อค่ะเดี๋ยวนี้มีเพจแอบอ้างหรือเพจปลอมเด้อค่ะ ลูกค้าท่านใดสั่ง ก็ขอให้ที่ใจเด้อพี่น้องเด้ออย่าให้เพิ่นได้ตัวได้หลอกเวลาได้ของมาบ่ตรงปกมันเสียความรู้สึกค่ะพี่น้อง ข้างนี้จะเป็นขิงค่ะ ขิงน้อยบ้านเฮาแหละพี่น้อง ขิง สวยงามพี่น้อง นี่เป็นสวนครัวเล็กๆแต่ว่า ข่านี่บ่เล็กค่ะ